คาเฟ่ Croissant เจ้าเด็ดฉะเชิงเทรา แล้วเราก็มาถึงแล้วค่ะเพื่อนๆ ร้าน Beurre Boulanger ร้าน bakery homemade ย่านเมืองเก่า แปดริ้ว ที่ฉะเชิงเทรา สำหรับสาวก croissant และคนที่หลงรักขนมอบสไตล์ฝรั่งเศส และเราสามารถมองเห็นเชฟอบขนมผ่านกระจกใส อบขนมสดๆ แล้วก็ปั่นแป้งกันเลยนะคะ เครื่องปั่นแป้งสดทำขนมปังชนิดต่างๆ
แป้งขนมปังนะคะ
และเจ้าของร้านก็เป็นเชฟที่จบขนมอบจากสถาบัน Le Cordon Bleu เลยนะคะ ซึ่งรับประกันความอร่อยอย่างแน่นอน เดี๋ยวเดินไปดูที่นั่งด้านในกันค่ะ สั่งชากาแฟขนมและจ่ายเงินเสร็จแล้วเราก็เดินมานั่งด้านใน ขึ้นไปดูที่นั่งด้านบนกันค่ะ ตัวร้านจะเป็นตึกเก่าซึ่งมีอายุมากกว่า แปดสิบ ปี ที่นำมารีโนเวทใหม่ โดยอนุรักษ์ความคลาสสิกของตัวอาคารเดิม ภายในร้านจะมีที่นั่งสองชั้น เดินขึ้นมานั่งด้านบนก็ได้นะคะ ซึ่งได้ตกแต่งเพิ่มเติมด้วยเฟอร์นิเจอร์โทนสีไม้ ด้านในร้านจะมีความเป็นลอฟต์ปูนเปลือย ร้านจะเปิด สิบโมงเช้าจนถึง หกโมงเย็น และปิดทุกวันพฤหัสบดี
ไม่ต้องตัดคุณ ราสเบอร์รี่เหรอ
ข้อศอกจนถึงมือ
เออ
แล้วเราจะต้องรีบลง
We can go there tonight. Have you ever been
เหมือนเดิมค่ะ เสร็จแล้วก็ต้องเติมลิปสติก Maybelline Superstay
So
Vinyl Link